สินค้าแบรนด์ตรา AFM และหมูอร่อยตาพีพอกแบรนด์สตาร์อัพนะครับ หรือ TRK ของเรานะครับได้มาตรฐานเครื่องหมายอย.มาตรฐานจากโรงงานสาธารณสุขและเครื่องหมายฮาลาลถูกต้องนะครับสามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับมีเลขที่ถูกต้องนะครับ รับรองมั่นใจในการบริโภคซื้อไปทานที่บ้านซื้อไปขายก็มีกำไรนะครับเราการันตีโดยมาตรฐานสากลนะครับวัตถุดิบมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานอย.มาตรฐานฮาลาล AFM หมูอร่อยตาพีพ็อก เรายังส่งเข้าใน modern trade นั่นก็คือแมคโครทุกสาขาบิ๊กซีโลตัสทุกสาขาในประเทศไทยได้นะครับนั้นหมายถึงว่าสินค้าเราได้มาตรฐานสากลจริงๆนะครับอย.และฮาลาลถูกต้องครับสามารถรับประทานแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายนะครับ
สวัสดีครับคุณพี่ สมคิดครับร้านเจ๊แสวงนะครับจังหวัดระยองของเรานะครับ วันนี้นะครับคุณพี่ครับด้วยความห่วงใยจากไส้กรอกตรา AFM นะครับเรายินดีมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ให้พี่ นะครับเพื่อพี่จะได้ฉีดป้องกันตัวเองก่อนนะครับไม่ให้ติดโควิดโอไมครอนนะครับพี่ต่อไปก็จะแจกให้ลูกค้าของพี่นะคนละอันละอันละนะครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่สมคิดครับร้านเจ๊แสวงจังหวัดระยองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณพี่เป็นลูกค้าชาวจังหวัดระยองที่ร้านพี่แสวงพี่สมคิดนะครับ วันนี้นะครับไส้กรอกตรา AFM เรามีความห่วงใยลูกค้านะครับเราแถมสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพื่อเอาไปฉีดพ่นตัวเอง เรารักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนไม่ติดโควิดนะครับเรามีความยินดีวันนี้คุณพี่ซื้อจัมโบ้ไก่อร่อยในมือนี่ฮะครบ3 โลเราแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า1ชิ้นนะครับพัดลม power นะครับคุณพี่ขอบพระคุณมากครับคราวหน้าถ้าอร่อยแล้วคุณพี่จะกลับมาซื้อที่ร้านไหนครับ
ร้านเจ๊แสวง
ร้านเจ๊แสวงร้านพี่สมคิดนะขอบคุณครับพี่สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้มาซื้อไส้กรอกอร่อย นะชีสสอดไส้เต็มคำเจ้าแรกของเมืองไทยนะครับมาซื้อบ่อยไหมครับลูกค้าครับ
บ่อยค่ะ
วันนี้เรามีความห่วงใยจากไส้กรอกตรา AFM นะเรายินดีมอบแอลกอฮอล์นะครับสเปรย์ฉีดพ่นมือเรารักษาตัวเองให้ปลอดภัยก่อนนะครับจากโรคโควิดนะครับเพราะมันระบาดแรงมากนะครับคราวหน้า อร่อยแล้วได้ของแถมแล้วจะกลับมาซื้อที่ไส้กรอกที่ร้านพี่คนไหนครับ
ร้านอะไรพี่แสวง
พี่แสวงนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับยินดีครับ